สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับเอาวันนี้เราเจอกันวันจันทร์เนาะนะครับหลังจากผ่านพ้นช่วงชุลมุนของโปรแกรมลีกไปได้นะครับอ่ะก็เอาเป็นว่าผ่านพ้นช่วงช่วงเวลาวิกฤตไปได้ช่วงหนึ่งครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากนี้ครับคุณผู้ชมโปรแกรมกลางสัปดาห์ในรายการยูโรป้าลีกแมนยูนั้นจะลงเล่นในค่ำคืนวันพฤหัสบดีคู่ตีสองนะครับแมนยูบุกไปเยือนเฟเนบาเช่ผมบรรยายเกมคู่นี้นะครับอย่าลืมติดตามชมกันได้ทาง truevisions ทาง beIN Sport นะฮะคลิปนี้ผมชวนทุกคนคุยประเด็นหลักก็คือว่า หลังจากนี้เนี่ยเมื่อผลงานเรื่องของเกมรุกเรื่องของโมเมนตัมต่างๆเนี่ยมันออกมาดีในเกมพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับที่เก็บสามแต้มเหนือเบรนท์ฟอร์ด สิ่งที่เอริกเทนฮาก จะต้องทำหรือแฟนบอลคาดหวังเอาแบบผมก็แล้วกันอะมุมมองผมส่วนตัวก็แล้วกันสิ่งที่คาดหวังอยากจะเห็นคือความต่อเนื่องและลดการ rotation ลง ไม่ได้บอกว่าเกมเฟเนบาเช่ จะต้องยึดผู้เล่น line up สิบเอ็ดตัวจริงเหมือนเดิมนะนะครับแต่หมายความว่า ถ้าช่วงเวลานี้สามารถยึดแนวทางนี้ไปได้ให้ยึดไปต่อ เช่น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  ถ้าแรชฟอร์ดเล่นทางขวาด้วยวิธีการเล่นแบบแบบมาแบบใหม่มาดใหม่และทำผลงานได้ดีอ่ะผมสนับสนุนแรชฟอร์ดเล่นนะครับ กานาโชเล่นทางซ้ายแล้วเป็นแบบนี้จี๊ดจ๊าดเป็นธรรมชาติกานาโชเล่นอามัดนั่งก็ได้ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าคือลาสมุสฮอยลุนแล้วก็หลังบ้านซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะคุยเรื่องของความต่อเนื่องที่ไม่อยากให้ rotation เยอะไม่ใช่ว่า เอ่อเดี๋ยว เกมนู้นเกมนี้ rotation อีกอะไรแบบนี้นะครับแต่โอเคยูโรปาลีกเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะต้องมี rotation บ้างนะครับเพราะว่าเกมพรีเมียร์ลีกกับการทำแต้มไต่อันดับขึ้นมาก็สำคัญเพราะว่าสุดสัปดาห์ต่อไปจะเล่นกับเวสต์แฮมในการเล่นเป็นเกมเยือนคลิปนี้เดี๋ยวผมเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็จะขยายความเรื่องของเกมรับกับความสำคัญของมาไทเดลิกแล้วก็ความลงตัวที่ทำให้เกมรับมันดูเสถียรมันดูนิ่งขึ้นเป็นอย่างไรมีเรื่องของตัวเลขมาฝากกันด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมสั่นกระดิ่งกับช่องของ Fluke Fam นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจาก Fluke Family ครับ อ่ามาครับผู้ชมครับลุยกันต่อครับอ่ะ ก็ต้องบอกว่าถ้า ถ้าหากว่าเราดูผลงานในเกมล่าสุดที่แมนยูได้เล่นกับเบรนท์ฟอร์ด ทุกคนก็จะเห็นเป็นเห็นเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า เฮ้ย ไอแบบนี้โอเคทำไมไม่เล่นแบบนี้ตั้งนานแล้วนะครับคือสิ่งที่มันต่างขึ้นมาก็คือโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังเนาะนะครับการบุกการจู่โจมการก็ทำเรียกว่าแมนยูก็หดหายไปเยอะนะครับจังหวะมันช้ามันเอื่อยมันอ้อยส้อยมันทำแล้วมันไม่ มันไม่ดีเลยก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะรักษาโมเมนตัมตรงนี้ไว้นะครับจุดเด่นคือเรื่องของการ เอ่อเข้าทำเร็วเล่นฟุตบอลให้น้อยจังหวะมากขึ้นนะครับการออกบอลของคริสเตียนเอริกเซนนะครับการเล่นร่วมกับคาเซมิโร่นะครับบรูโน่บรูโน่อาจจะยังไม่ได้กลับมาฉายหรืออาจจะยังไม่ได้กลับมาเป็นคนเดิมแต่ อ่ะโอเค ถือว่าก็ได้ความมั่นใจจากจังหวะแอสซิสต์ต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญคือจังหวะจากคนการเล่นที่เปลี่ยนไปของราสมุสฮอยลุนนะฮะที่ไม่ไม่ไปจุกจิกไม่ไปวอลแวร์กับกองหลังมากขึ้นนะครับแล้วก็หาที่ว่างได้ดีขึ้น พลิกได้ turn ได้นะครับมันก็ทำให้สามารถคุกคามใส่เกมรับของเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับนั่นคือเรื่องหนึ่งเรื่องของเกมรุกเดี๋ยวผมจะจะมาขยายความมากขึ้น แต่เนื้อหาที่อยากชวนทุกคนคุยเยอะมากกว่านี้นะครับนั่นก็คือว่า เฮ้ยหลังจากนี้ แมนยูต้องการความเสถียรเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วนะครับไม่ใช่ปรับไปปรับมานะครับหรือ เอ่อเกมมันยังไม่ถึงเวลาต้องปรับแล้วไปปรับไปเปลี่ยนก่อนหน้านี้มันปฏิเสธไม่ได้นะครับอย่างเริ่มต้นซีซั่นอย่างเรื่องของเกมรับแบบนี้ ก่อนหน้านี้เทนฮากจะใช้วิธีว่าอ่ะแม็กควายลงเล่นก่อนเสร็จแล้วมาไทเดลิกก็ลงไปเล่นตามหลังเพื่อเปิดโอกาสให้เดลิกนั้นได้มีเกมมากขึ้นนะครับอ่ะพอเดลิกได้เล่นแล้วก็สลับมาเป็นแม็กควายลงเล่นในช่วง หกถึงเจ็ดสิบ นาทีหลังอ่ะผ่าน หกถึงเจ็ดสิบ นาทีไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับมันก็ทำให้หลังบ้านเนี่ยมันดูมันดูยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่เพราะความต่อเนื่องตรงนี้ไม่มีนะครับแต่โอเคถ้าเปลี่ยนเพื่อปิดเกมเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไร คือตอนนี้ผมผมอยากจะเชียร์ว่าเฮ้ยหลังจากเนี้ย เมื่อมันเจอโมเมนตัมที่ดีแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันอาจทำให้โมเมนตัมตรงนี้มันสะดุดได้ก็คือการการการเปลี่ยนทีมแบบ แบบพลิกสถานการณ์หน้ามือเป็นหลังมืออะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมผมมองว่าข้อดีคือไฟบังคับของเรื่องของเกมรับเนี่ยมันเป็นไฟบังคับแล้ว เพราะแฮร์รี่แม็กควายเจ็บนะครับและตัวเลือกมันมีไม่มากนะครับ เราลองดูมองดูเกมรับนะครับผมผมผมอาจยังไม่ไม่ได้พยากรณ์ไปถึงเกมที่จะเล่นกับเฟเนบาเช่ว่าใครจะลงเล่นบ้างอย่างไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเอาใกล้ๆวันค่อยว่ากันแต่ผมกำลังจะพูดภาพรวมหลังจากนี้นะครับเฟเนบาเช่เวสต์แฮม เกมลีกต่อไปอะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้ หลังบ้านเนี่ยจะเป็นไฟบังคับคือมาไทเดลิกจะต้องออกสตาร์ตตัวจริง จะต้องออกสตาร์ตตัวจริง แล้วก็ยืนเซนเตอร์คู่กับ คู่กับใครนะครับ โอเค จอห์นนี่ อีแวนส์อาจจะทำผลงานได้ดีแล้วก็เป็นเป็นพี่ใหญ่ในเรื่องของเกมรับนะครับ แต่การที่จะใช้อีแวนส์ในทุกๆเกม ผมว่าไม่ง่ายผมว่าไม่ง่ายนะครับ ดังนั้นก็ควรจะต้องเจอชุดเซนเตอร์ที่ใช่ก่อนเช่น ลิซันโดร มาร์ติเนส ถ้าจะมองว่าเขาคือเซนเตอร์ตัวหลักตอนนี้อ่ะอีแวนส์อาจจะยังเบียดไม่ได้แต่ว่าอีแวนส์สามารถเป็นเซนอีกหนึ่งเซนเตอร์อีกหนึ่งคนที่สามารถไว้เนื้อเชื่อใจเรื่องของการ หมุนเวียนมามาลงเล่นได้นะครับในเกมที่มันมีเกมกลางสัปดาห์เรื่อยๆซึ่งผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีครับ มาเทเดลิกเป็นเซนเตอร์คู่กับลิซันโดร มาร์ติเนสโดยที่มีพี่ใหญ่อย่างจอห์นนี่ อีแวนส์เป็นตัว standby อีแวนส์เล่นหนักๆมาแล้วในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเกมเฟเนบาเช่ สามารถพักได้เพื่ออะไรฮะ เพื่อไปเล่นในเกมกับเวสต์แฮมแล้วสภาพร่างกายของอีแวนส์ก็ก็ยังสด ยังสามารถมาจับคู่กับเดลิกได้เหมือนเดิมนั่นหมายความว่าเกมกับเฟเนบาเช่ มันเอื้อให้มาร์ติเนสมาจับคู่กับเดอลิกได้แล้ว เพราะว่านุแซมมาสราอุยก็คาดว่าน่าจะกลับมาลงเล่นได้มาออกสตาร์ทได้ ดังนั้น มาสราอุยก็จะกลับมาเล่นเป็นตำแหน่งฟูลแบ็กแต่คำถามคือฟูลแบ็กจะเล่นแบบไหนดาโลก็อาจจะต้องย้ายกลับไปเล่นแบ็กซ้ายแบบเดิม คราวนี้เมื่อย้ายกลับไปเล่นแบ็กซ้ายแบบเดิม ไอการเล่นแบ็กแบบ invert มันมันหายหายไปพักหนึ่งแล้วและผลงานทีมมันออกมาดีจริงๆแล้วสัญญาณตรงนี้มันออกมาดีนะทุกคน ตั้งแต่วันที่เล่นกับวิลล่า ดาโลก็ไม่ได้ invert กระจุยกระจายขนาดนั้น สมดุล shape ตรงเนี้ย มันเกิด เมื่อสมดุลมันเกิด shape ตรงนี้มันเกิดผมว่า ค่อยๆค่อยๆจัดระเบียบจากเกมรับขึ้นมาผมว่าแบบนี้มันจะทิศทางมันจะดีขึ้น อ่ะมาสราวีแบ็คขวา ดาโลแบ็คซ้ายเซนเตอร์เดลิกกับมาร์ติเนสหรืออาจจะมาเป็นเดลิกกับกับอีวานส์นะครับก็สามารถหมุนเวียนได้นะครับเพราะมันมีเกม กลางสัปดาห์ที่เล่นกับเฟเนบาเช่อยู่แล้วเดี๋ยวต่อด้วยเกมลีกที่เล่นวันอาทิตย์กับเวสต์แฮมนะครับมันก็จะสามารถหมุนได้โดยที่ <coughs> ทีมไม่กระเทือนเพราะอีแวนส์ก็อยู่ในช่วงฟอร์มดีนะครับ ขยับมาตรงกลาง อันนี้ถือว่าเป็นช็อตวัดใจครับคุณผู้ชมครับ เพราะเอาเข้าจริงมานูเอล อูกาเต้ยังไม่ได้โชว์ผลงานอะไรให้ได้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันถูกไหมนะครับ แต่ทีมจะขาดอีริกเซนก็ขาดไม่ได้เอาเราเอาในช่วงของของเกมกับเฟเนบาเช่นะนะครับ มันอาจจะต้องเป็นทางเลือกของเป็นช่วงต้องเลือกเหมือนกันของเทนฮากว่า ถ้าจะไม่มีเอริกเซน เกมรุกหายนะครับ เกมรุกหายจริงๆแต่โอเคผมว่ามันสถานการณ์มันเอื้อว่าการไปเรียนเฟเนบาเช่เนี่ย กับบรรยากาศแบบนั้นไปเล่นที่ตุรกีไม่เคยเป็นงานง่ายสำหรับแมนยูเลย อาจจะเอื้อให้สามารถส่งอูกาเต้ลงมาเล่นกับกาเซมิโร่โดยที่สามารถ drop เอริกเซนได้ก่อนฮะอันนี้ drop แบบที่ใจผมก็ไม่อยากให้ drop นะแต่ว่ามันควรจะต้อง drop เพื่อสภาพร่างกายอ่ะแล้วก็เอาเอริกเซนไปเน้นสำหรับในเกมลีกกับเวสต์แฮมอาจจะดีกว่าอ่ะแล้วก็บรูโน่เล่นต่อ คราวนี้เราจะเริ่มได้ได้เห็นลายโครงของ line up ได้มากขึ้นว่าเอ้ยมันสามารถมีผู้เล่นที่ทดแทนแข่งกันได้แล้วก็จังหวะจังหวะของเกมมันกำลังพอดิบพอดีในการที่จะใช้ผู้เล่นเหล่านี้เลยแล้วก็เกมรุกอ่ะ แต่ของมันดีอยู่แล้ว ผมก็ไม่ไม่ปฏิเสธอะไรแรชฟอร์ด ถ้าให้เขาเล่นขวาแล้วเขาสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่เล่นบอลได้ง่ายขึ้นคายบอลได้ดีขึ้นอ่ะเพิ่มการคายบอลมากขึ้นเพิ่มการพาสบอลมากขึ้น ผมว่าเขาก็เหมาะควรกับการที่จะเล่นทางขวาแบบนี้ถ้าต้องการสไตล์ของแรชฟอร์ดเพื่อเล่นแบบนี้อ่ะกานาโชไปปรับไปแต่งให้กานาโชมีจังหวะตัดสินใจสุดท้ายให้มันดีขึ้นมาหน่อยได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับให้เขาโอเคขึ้นมาหน่อยได้ไหมให้เขาไม่ตะบี้ตะบันยิงหน่อยได้ไหมผมว่าอะไรๆมันก็จะดีขึ้นแต่ต้องปรับให้ได้นะแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าคือลาสมุสฮอยลุนเซิร์กซี่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังไกลกับฮอยลุนมากนะฮะนี่ก็ก็ผมว่าเป็นเป็น มันเป็นช่วงเวลาที่ สามารถทำให้ตัวทีมเนี่ยมันเสถียรได้มากขึ้นแล้วนะครับเริ่มจะมองเห็นภาพอะไรบางอย่างกับโครงของ line-up โมเมนตัมมาดีก็ต้องไปต่อให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับเรื่องของความเสถียรที่ผมมองว่าอย่าไป rotation อะไรที่มันมันไม่ควรจะต้องหมุนนะครับซึ่งผมว่าถ้ารักษาตรงนี้ได้ทีมจะได้โมเมนตัมที่ดีเลยแล้วก็ได้ shape ของทีมที่ดีด้วยนะครับอ่ะ เรื่องของความเสถียรตรงนี้ทุกคนมองอย่างไรบ้างนะครับเม้นแชร์พูดคุยกันได้เลยนะฮะ มีข่าวคราวมามาฝากอีกหน่อยนะครับส่งท้ายอีกนิดนะครับเรื่องของลาสมุสฮอยลุนที่ผมเกริ่นไปเมื่อครู่นะครับก็แน่นอนแล้วฮะเราจะได้เห็นฮอยลุนในเวอร์ชั่นที่ เริ่มเริ่มจะต่างจากซีซั่นที่แล้วแล้ว เริ่มเริ่มจะต่างจากซีซั่นแรกในพรีเมียร์ลีกแล้ว ก็ปฏิเสธไม่ได้ทุกคนก็จับโยงความสัมพันธ์แหมมีศูนย์หน้าระดับตำนานอย่างรุดฟานิสรอยเข้ามาก็ต้องช่วยติวอยู่แล้วนะครับ บทสัมภาษณ์ของฮอยลุนบอกว่าการได้ทำงานใกล้ๆกับรุดเนี่ยนะครับบอกว่าเป็นก้าวย่างครั้งสำครั้งสำคัญของเจ้าตัวเลยนะครับแล้วก็บอกรุดทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเขาไม่อยากนำถูกนำไปเปรียบเทียบกับรุดนะครับแล้วก็รุดเป็นต้นแบบแล้วก็ทำให้เขานั้นสามารถพัฒนาได้มากเมื่ออยู่กับรุดโดยรวมเขาพอใจกับผลงานของทั้งตัวทีมแล้วก็ ผลงานของตัวเขาเองด้วยนะครับ เอ่อเรื่องของกานาโชนะครับก็บอกว่าเขาพลาดโอกาสทองไปสองครั้งในช่วงครึ่งแรกในเกมที่เล่นกับเบรนท์ฟอร์ดนะฮะแต่ก็บอกว่าใจเขายังเต็มร้อยยังสู้ครับครึ่งหลังได้โอกาสที่สามแล้วเขาก็ทำได้สำเร็จมันทำให้เขามีความสุขมากครับเขาบอกว่าเขากับแรชฟอร์ดฝึกซ้อมกันเรื่องแบบนี้มาในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็บอกว่าเขารู้ฮะจริงๆแล้วเนี่ยแรชฟอร์ดเป็นคน cross บอลได้แม่นดังนั้นเขาจึงต้องเตรียมพร้อมที่เสาไกลเมื่อเขามองแล้วก็ ตัวของแรชฟอร์ดมองแล้วก็ cross เข้ามาเขารู้ทันทีว่ามันสามารถยิงประตูได้ในสัมผัสแรกใน touch แรกได้เลยอ่า อ่ะแล้วก็ปิดท้ายครับกับสถานการณ์ในเรื่องของตัวเลขของมาไทเดลิกในเกมล่าสุดที่เล่นกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ถือว่าน่าสนใจครับ เจ้าตัวทำผลงานได้โดดเด่นนะครับเรื่องหัวจิตหัวใจเรื่องของความเป็นนักสู้ต่างๆนะครับตัวเลขในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเจ้าตัวชนะลูกบนพื้นสามจากสี่ครั้งสกัดบอลสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมดสามครั้งแล้วก็เคลียร์บอลได้ทั้งหมดสามครั้งก็ถือว่า เป็นสัญญาณเชิงบวกครับกับเรื่องเกมรับของแมนยูไนเต็ดแล้วก็เซนเตอร์คนใหม่อย่างมาไทเดลิกนะฮะอ้าวนี่คือทั้งหมดของคลิปคลิปนี้ครับทุกคนมองอย่างไรบ้างครับเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะปูทางกันปูพื้นกันยาวๆก่อนเกมที่แมนยูนั้นจะไปเล่นกับเฟเนบาเช่ในเกมฟุตบอลยูโรป้าลีกในคืนวันพฤหัสบดีนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ